ในตอนนี้น้องแตงโมผ่านศิลปินมาแล้วทั้งหมด 15 คน วันนี้มาร่วมลุ้นร่วมเชียร์น้องแตงโม ว่าจะผ่านศิลปินในชุดที่ 6 และคว้ารางวัลแจ็คพอตคูณ 3 ในรอบนี้ได้หรือไม่ ไปติดตามกันเลยครับ
ยิ่งคิดยิ่งให้เกลียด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 มนต์เสียงเพลงช่วยบรรเลงกล่อมชีวิตดังเหมือนมีหยาดน้ำทิพย์ฉโลมใจ
ได้โปรดพูดความจริงให้ฉันได้ยินว่ารักเขาจริงก่อนที่จะไปฉันได้ซึ้งได้ซาบอีกครั้ง
เมื่อสักครู่สังเกตเห็นแม่ดึงไมค์แบบโอ้โหออกจะถึงดินอยู่แล้วอะเสียงยังเข้าไมค์อยู่เลย
ต้องมีเทคนิคการใช้ไมค์ลูก
ใช้ไงนะแม่
มันต้องดึงเข้าดึงออก
นี่คนที่บ้านน้ำลายฟูมปากกันหมดแล้วเนี่ย ขอต้อนรับผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ความสนุกสนานและความท้าทายในรายการนักร้องสองไมค์ คุณผู้ชมครับเวลาดีๆแบบนี้พบกับพวกเราได้นะครับและเวทีแห่งนี้ผู้เข้าแข่งขันจะได้ร้องเพลงและ featuring กับศิลปินมากที่สุดในประเทศไทยครับและวันนี้ยังคงอยู่กับสาวสวยจากภาคใต้นะครับน้องแตงโมภัทราสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แหมสวยขึ้นสวยขึ้นทุกๆสัปดาห์เลยทีเดียวและแน่นอนครับอยู่กับกรรมการหลักของเรานะครับพี่หนึ่งจักรวาล ดุเหลือเกินคุณผู้ชมจากทางบ้านทำไมดุจังตัดคะแนนโหดจังเลยโหดจริงไหมพี่หนึ่ง
ผมว่า ความโหดมันทำให้เราแข็งแรง เพราะว่าผมเปรียบเทียบกับเหมือนกว่าเราจะมายืนจุดนี้เหมือนทุกๆคนนะกว่ายืนจุดนี้เราไม่ได้สบายมาก่อนยิ่งคนที่โดนอุปสรรคเยอะๆเนี่ย ผมว่าชีวิตจะแข็งแรงขึ้นการทำงานจะแข็งแรงขึ้น
เขาผ่านการผิดหวังถูกปฏิเสธมาพยายามขอเบอร์อะไรเงี้ยเขาบอกว่าพี่มีเมียแล้วก็ควรจะอยู่กับเมียที่บ้านถูกปฏิเสธเยอะเดี๋ยวนี้ก็สบายแล้ว
สบายแล้ว
ครับพี่เหรอ
เราอะ
แตงโมคะผ่านไปหลายสัปดาห์แล้วตอนนี้ผ่านศิลปินมาทั้งหมด15 คนด้วยกันตอนนี้เป็นไงหลังจากที่เทปออกอากาศไปเป็นไงมีแฟนคลับไหมคะ
ค่ะก็มีคนติดตามรายการเยอะมากๆค่ะแต่ว่าก็จริงๆมี feedback มาจากที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือพ่อกับแม่แล้วก็ครอบครัวคือแบบดีใจกับเรามากๆที่ได้มาเจอกับศิลปินที่เป็นความฝันของเราอะค่ะคือตอนนี้คือเงินรางวัลไม่อยากคำนึงถึงแล้ว
โอเคงั้นพี่เอา
ให้เขาเถอะให้เขาเถอะหมายถึงว่าเจอศิลปินแล้วรู้สึกว่าคุ้มค่ามากกว่า
คือชีวิตนักร้องนี้ก็คือ เสร็จสมบูรณ์แล้วคือที่สุดแล้วค่ะเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆ
แต่อย่าเพิ่งรีบไปไหนนะ ยังไม่สมบูรณ์นะรายการมันยังไม่จบนะคุณผู้ชมครับหลังจากเทปออกอากาศไปส่วนใหญ่แฟนๆนะมาจาก ภาคใต้เยอะเลยทีเดียวเอานี่มีอะไรอยากจะขอบคุณแฟนๆที่ให้กำลังใจน้องแตงโมไหมคะ
ค่ะก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับกำลังใจที่มอบให้แตงโมนะคะไม่ว่าจะเป็นยอดวิวใน YouTube หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะแตงโมได้รับรู้แล้วก็ได้รับฟังได้อ่านคอมเมนต์ต่างๆมากมายเป็นกำลังใจที่ทำให้แตงโมได้ร้องเพลงทุกเพลงให้ดีที่สุดนะคะก็อยากให้กำลังใจต่อไปเรื่อยๆเลยค่ะ
ล่ะและตอนนี้น้องแตงโมพัชราของเรามีเงินรางวัลสะสมทั้งหมด 50,000 บาท และสำหรับกติกานะครับผู้เข้าแข่งขันต้องมาร้องเพลง featuring กับศิลปินหลากหลายแนวเพลงครับ1เพลงจะมีคะแนนเต็ม10คะแนนต้องร้องทั้งหมด3เพลงคะแนนรวม30คะแนนผู้แข่งขันต้องได้23คะแนนขึ้นไปถือว่าผ่าน และนั่นคือกติกาของเรานะครับ พี่หนึ่งผมถามพี่หนึ่งดีกว่าวันนี้คิดว่าจะมีใครจะสามารถมาหักคะแนนน้องได้ไหมฮะ
ผมว่ามีนะอย่างน้อย บุคคลท่านเนี้ย พี่ถือว่าเป็นครูคนหนึ่งของวงการบันเทิง
โอ้โห
เพราะว่าครั้งหนึ่งในชีวิต พี่ก็เคยผ่านบุคคลท่านนี้มาแล้วก็เคยโดนด่ามา อันนี้คือเรื่องจริง
เอามาดูครับคุณผู้ชมครับผ่านมาแล้วศิลปินทั้งหมด15ท่านด้วยกันนี่คือศิลปินชุดที่6จะเป็นใครบ้างเชิญ ท่านแรกครับคุณผู้ชมฮะคิดว่าใครนะต้องบอกว่าเป็นบุคคลที่ใครๆก็อยากร่วมงานด้วยจริงๆเป็นบุคคลในตำนานของเราจริงๆคุณแม่แดงฉันทนา แม่อย่าเพิ่งมาฮะแม่อย่าเพิ่งมาฮะ แม่ครับแม่อย่าเพิ่งฮะรอแป๊บหนึ่งครับแม่ครับ
ไม่ได้ใจร้อน
อ๋อแม่ใจ นี่ไงมาแล้วเห็นไหมแม่ใจร้อนนะแม่มาแล้วนะ แม่มาแล้วนะ
แม่ที่เดิมแม่ที่เดิม
แม่อยู่ด้วยนะ
โอเคมาอยู่นี้นะจ๊ะโอเค
โอเคเทคพวกกูเอง
ไม่เทคแม่ไม่เทคอันนี้แหละเอาออกจริงๆแม่อันนี้เราเอาอันนี้ออก ท่านที่สองครับคุณพันธ์จักรพันธ์ และท่านที่สามเป็นบุคคลในตำนานในยุคสมัยนี้ เป็นบุคคลในตำนานในยุคสมัยนี้แม่ตั๊กลีลา
สวัสดีค่ะ
แหม แม่แดงครับจริงหรือเปล่าครับเมื่อกี้พี่หนึ่งบอกว่า ใครๆก็กลัวแม่สมัยก่อน
ใช่ครับ แม่ดุมาก
ซีครับรู้ไหมว่าแม่ถือกระดาษมาทำไม
ก็กำลังจะถามไงว่าแม่ถืออะไร
พี่รู้เวลาถ้าร้องดีหรือเปล่าแกจดเลย แกวิเคราะห์เป็นคำๆเลยนะ
ขนาดนั้นเลยฮะ
เมื่อก่อนใช่แต่วันนี้ไม่ใช่แล้วตอนนี้ถือมาทำไมรู้ไหม
ถือมาทำไมฮะ
เอามาห่อแพมเพิร์สแก
บ้าไม่ขนาดนั้นหรอก แม่ยังอายุไม่เยอะเลยนะจริงๆคุณผู้ชมต้องบอกแม่แดงยังแซบอยู่เลยนะแม่แดงครับจริงหรือเปล่าครับถ้าเกิดได้ยินเสียงดนตรีแม่แดงจะแซบ
แซบมาก
จริงไหมครับ
จริง
ไม่เห็นภาพครับดนตรีมา
แม่ เต้นให้เด็กมันดูแม่
และในขณะนั้นแม่แดงส่งต่อไปหาแม่ตั๊กลีลาครับ
คุณหนึ่งคุณจะให้อะไรส่งอ่ะเมื่อกี้ฉันเห็นนะคุณจะให้อะไรส่งเมื่อกี้ใช่อะไรส่ง
เดี๋ยวถามน้องแตงโมดีกว่าเห็นทั้ง3ท่านนี้แล้วเป็นยังไงเมื่อกี้กับคำที่แม่หนึ่งบอกว่าแม่แดงดุมาก
โอ้โหพูดแต่เลยว่าไม่หวังคะแนนแล้วค่ะวันนี้ขอแค่ได้ร้องกับแบบแม่แม่พ่อพ่อทั้ง3คนก็คือ
เดี๋ยวนะ
พ่อแล้ว
คุณพันธ์ฮะ
ผมเป็นพ่อแล้วเหรอ
คุณเป็นพ่อแล้วนะฮะตอนนี้คุณพันธ์ฮะ
โอ้แก่ขึ้นเยอะเลยผมอะ
แบบว่าตัวพ่อตัวพ่ออย่างเงี้ยค่ะวันนี้คือเป็นอะไรที่เติมเต็มชีวิตนักร้องของหนูมากๆเลยค่ะ
ตัวพ่อนะ สบายแน่นอน
แม่แดงไม่ดุหรอกลูกแต่ถ้าเกิดเลยเวลาดริงของแกแกจะดุลูก
เอาละฮะแต่ละท่านมีคำคมครับเหมือนเดิมแม่แดงครับเชิญฮะมีคำคมด้วยแม่แดงอย่าเพิ่งมาฮะ
รู้จริงรู้จริง
เดี๋ยว
จะมาขึ้นมา
แม่แดงอยู่ตรงนั้นก่อน
พูดให้ขึ้นมาทำไม
ไม่ใช่ถามแม่แดงมีคำคมครับแม่
มี
ทำไมแม่จ้องจะพุ่งไปพุ่งไปตลอดเลย
ไม่ได้เห็นคนหล่อไม่ได้ drop ลง
เอามา
แม่จะเดินอย่างเดียวเลย
เนี่ย แม่จะไปอย่างเดียวเลยอ่ะเดี๋ยวถ้าลองอีกทีน่าจะหยิก
อ๋อหยิกนี่นี่ แค่อีมันเขี้ยวมันเขี้ยว แตงโมขอพี่หยิกนี่สักทีได้ไหม เชิญแม่แดงครับ
วันนี้แม่แดงจะมาเกลียดคนสวยทุกคนน้องแตงโมหน้ามนจะมาเกลียดคนสวยกับแม่ไหมคะ
วันนี้แม่จะมาเกลียดคนสวยทุกคนแตงโมหน้ามนจะเกลียดคนสวยกับแม่หรือเปล่าจะใช่เพลงที่คิดไว้หรือเปล่านะคุณผู้ชมครับเชิญฮะคุณพันธ์ครับต่อฮะ
ครับผม วันนี้จะเป่าคาถาให้เป็นเสียงเพลง เลือกเขาหน้าตัวเองรับรองคลื้นเคลงแน่นอนครับ
แน่ และท่านสุดท้ายครับพี่ตั๊กครับ
น้องแตงโมจ๋าถ้าเลือกแม่นะรับรองหนูหมดห่วงเพราะแม่พาหนูล่วงแน่นอนลูก
พาหนูล่วงอะไรเล่า
พาหนูลุ่งแน่นอน
อ๋อโอ้พูดซะใจหายเลยพาร่วง เอาละตอนนี้เชื่อว่าตื่นเต้นพร้อมอยากจะร่วม featuring กับศิลปินของเราแล้วนะต้องมาฟังกันว่าแต่ละท่านจะร้องเพลงอะไรครับแม่แดงครับจะร้องเพลงอะไรครับวันนี้
ชื่อเพลงว่าเกลียดคนสวยค่ะ
เพลงเกลียดคนสวยนี่ มาเลยฮะ ท่านที่สองครับคุณพันธ์จักรพันธ์นะครับจะร้องเพลงอะไรครับ
เพลงมนต์เสียงเพลงครับ
อ๋อ มิน่าล่ะถึงใส่เสื้อมาเป็นแนวแขกๆนะวันนี้ แม่ตาของเราครับจะร้องเพลงอะไรครับ
หมดห่วงจ้า
หมดห่วง ไม่เหลือแล้วคุณละหมดห่วงหรือยังคะ
<laughs> มีห่วงแล้วค่ะตอนนี้
ในบรรดา3ท่านนี้เอาจริงๆน้องแตงโมกังวลท่านไหนมากที่สุด
<laughs> ต้องแม่แดงค่ะต้องแม่แดงอยู่แล้ว
ต้องกังวลแม่แดง
ใช่
กังวลเพลงหรือกังวลแม่คะ
<laughs> ก็ต้องบอกว่าเพลงเกลียดคนสวยอะค่ะก็เป็นเพลงที่ เหมือนเป็นเพลงครูเหมือนกันเนาะก็คือเป็นเพลงที่ยากมากๆแล้วก็ด้วยที่แม่ร้องอะค่ะแม่มีเรื่องราวมี inner ของแม่ที่แบบมันจัดจ้านมากเลยค่ะวันนี้
จัดจ้าน
เหมือนแม่เกลียดจริงๆใช่ไหม
ใช่ค่ะคือเราฟังแล้วเรา
นึกว่าด่านึกว่าด่า
ชมครับแม่ชม
ชมนะ
ชมค่ะแล้วก็เลยรู้สึกว่าวันนี้ก็อยากจะขอฝากเนื้อฝากตัวกับแม่แล้วก็แบบ ให้แม่พาหนูไปด้วย
จ้ะ
ถามจริงพี่ที่เมื่อกี้พี่หนึ่งบอกแล้วตกลงแม่ถือกระดาษมาทำไมพี่
โอ้ ก็แกไม่ได้ร้องเพลงมาตั้ง3 เดือนแล้วแกก็ลืมเนื้อมั่งแหละ
แม่เดี๋ยวถ้าเกิดนะใครพูดไม่เข้าหัวหมุนหมุนแล้วฟัวเลย
นี่แหละเตรียมมาแล้ว
อ๋อแม่ลืมเนื้อจริงๆ
เตรียมมาแล้วเนี่ยไม่ได้ร่วมงานกันมานานหลายปีนะเดี๋ยววันนี้จะเอาโน้ตมา
ฟาดเลยแม่
หัวกบาลมัน
ฟาดเลย
ม้วนนะแม่นะม้วนม้วน
แม่เขาเตรียมโน้ตเพลงมาด้วย
เอาเตรียมโน้ตเพลงมาด้วย
เอามาให้หนึ่งเขาเล่นให้วันนี้เพราะว่าเราไม่ได้ ร้องเพลงด้วยกันมานานแล้ว
อ๋อแม่เป็นห่วงพี่หนึ่งใช่ไหมครับ
ห่วงทั้งวง
อ๋อ
เป็นต้นฉบับเราร้องผิดๆถูกๆได้ไงล่ะ
อ๋อต้นฉบับนี่คือคนอื่นเหรอครับ
ไปเอ้ยแม่
มาน้องแตงโมดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นวิเคราะห์ดีๆนะคะเลือกให้ดีงั้นอย่างที่พี่หนึ่งบอกตลอดว่าวันนี้การเลือกลำดับศิลปินสำคัญมากถ้าพร้อมแล้ว เลือกค่ะ
ขออนุญาตเป็นพี่ตั๊กก่อนละกันค่ะ
เลือกพี่ตั๊กนะครับคนแรกนะฮะเชิญพี่ตั๊กเลยครับอีกสองท่านแม่แดงครับแล้วก็คุณพันธ์ครับมาประจำที่เป็นกรรมการก่อนครับคุณแม่ครับ
ให้ไปแล้วนะ
อันนี้ได้ไปแล้วแม่
ได้ไปแน่นะ
ระวังบันได
อ้าวปรบมือนะฮะศิลปินท่านแรกของเรานะครับพี่ตั๊ก
ค่ะยินดีค่ะลูกดีจ้าลูก
หมดห่วงครับพี่ตั๊กเพลงนี้เป็นยังไงกี่ปีมาแล้วครับเพลงนี้
โอ้เพลงนี้เหรอต้องขอบอกว่าเพลงนี้ก็หลายปีแล้วนะคะซึ่งเป็นเพลงที่พี่แจ้แต่ง
ครับ
แล้วก็มันเหมือนแบบเป็นเพลงแบบสไตล์แบบเหมือนแรปๆเนาะพี่หนึ่งเนาะซึ่งเราก็เป็นคนแรกๆนะที่ได้ร้องแบบเพลงแบบเหมือนแบบเป็นแรปๆแบบนี้
ก็แม่ปอดใหญ่ไงหายใจดิ มันไม่รู้มาได้ยังไงไม่รู้ในยุคนั้น
ลูกรู้ได้ไงว่าแม่ปอดใหญ่อะลูก
นี่
มันเอาจริงนะ
พี่ตั๊ก
รู้ได้ยังไงนะพี่หนึ่ง
นี่ไม่ได้บอกว่าช่วงนี้ของขาดอยู่แม่เนี่ยเอามุกผมเอาจริงนะจะบอกให้ กลับมาเพลงนี้ก่อนหมดห่วงตอนนั้นโด่งดังมากถ้าบอกว่าถ้าเป็นเพลงของตั๊กลีลาต้องเพลงนี้เลย
ครับ
พี่หนึ่งครับเพลงนี้หมดห่วงความยากมันคืออะไรฮะ
คือเรนจ์เสียงเพลงนี้กว้าง ต่ำก็ต่ำสุดสูงก็สูงและแถมยังมีเหมือนแรปตรงกลางอีกเพราะคำร้องมันเยอะมาก ถ้าเผื่อหายใจหรือแบ่งลมหายใจไม่ดีอ่ะ เปอร์เซ็นต์ที่จะหลุดโน้ตหรือหลุดช่องว่างเนี้ยจะมีสูงมากครับ
พี่ตั๊กครับมีอะไรจะแนะนำน้องไหมครับ
แตงโม แม่ไม่ห่วงหนูหรอกไม่ใช่ว่าโหไม่งั้นหนูไม่ยืนหยัดมาได้ขนาดนี้หรอก
แล้วห่วงใครครับ
ฮะห่วงแม่
ทำไมเลี้ยวมาจนได้
ฮะ
วันนี้แม่จะบอกอะไรให้
จ้าแม่
มาใกล้ๆมาใกล้ๆนะลูกนะ
ไม่น่าไปเลย
อ่ะโอเคเอาละคุณผู้ชมครับเรามีกติกาพิเศษนะครับน้องแตงโมสามารถขอดูเนื้อเพลงได้แต่ต้องแลกมากับการถูกหักคะแนน1คะแนนเพราะฉะนั้นน้องแตงโมจะดูหรือไม่ดูคะ
ดูไม่ดูลูก
ไม่ดูค่ะ
ไม่ดูนะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับในรอบนี้ต้องมาลุ้นกันว่าน้องแตงโมจะสามารถทำโบนัสคูณ3ได้หรือไม่เพราะฉะนั้นรอบนี้ต้อง10คะแนนเท่านั้นกับเพลงนี้ครับหมดห่วงพี่ตั๊กลีลา
ก่อนที่เธอจะไปเป็นของคนอื่น เราจะคุยกันทั้งคืนจนจัวฟ้าสาง ตั้งแต่วันที่เราได้พบทุกเรื่องทุกอย่าง อย่าให้ตกให้ลงไป ทุกอย่างในใจ
ก่อนที่ดวงตะวันจะรุ่งพรุ่งนี้ไม่เจอแล้ว สิ่งที่มีก็แค่เพียงภาพความหลังยัง ภาพที่เธอกับเขาก้าวเดินจากฉันไป ปล่อยให้ความเจ็บร้าวใจทิ้งอยู่ที่ฉัน
โปรดมองที่ตาฉัน มองให้ลึกลงไป เธอจะรู้และจะเห็นแววตาอ้อนวอน
ได้โปรดพูดความจริงให้ฉันได้ยินว่ารักเขาจริงก่อนที่จะไปให้ฉันได้ซึ้งได้ซาบอีกครั้ง ตอบมาฉันจะไปไม่ขวางทางไรไม่แค่ในใจจะคิดยังไงจะมีอะไรกับเขาหรือยัง
ถ้ามีฉันก็คงต้องขอให้เธอและขอโชคดีรักกันจริงเอาไว้พรุ่งนี้พรุ่งนี้บอกเขา บอกไปเล่าความจริงกับเรื่องของเราเธอนั้นสิ้นรักฉัน หมดห่วงแล้ว
ก่อนที่ดวงตะวันจะรุ่งพรุ่งนี้ไม่เจอแล้ว สิ่งที่มีก็แค่เพียงภาพความหลังย้ำ
ภาพที่เธอกับเขาก้าวเดินจากฉันไป
Oh, yeah.
ปล่อยให้ความเจ็บร้าวใจ ทิ้งอยู่ที่ฉัน
โปรดมองที่ตาฉัน มองให้ลึกลงไป เธอจะรู้และจะเห็นแววตา ว่า
ได้โปรดพูดความจริงให้ฉันได้ยินว่ารักเขาจริงก่อนที่จะไปฉันได้ซึ้งได้ทราบอีกครั้งตอบมาฉันจะไปไม่ขวางทางใครไม่แค้นในใจจะคิดยังไงจะมีอะไรกับเขาหรือยัง
ถ้ามีฉันก็คงต้องคอยเธอและเขาโชคดีรักกันจริงเอาไว้พรุ่งนี้พรุ่งนี้บอกเขา บอกไปเล่าความจริงกับเรื่องของเราว่าเธอนั้นสิ่งรักฉัน หมดห่วงแล้ว ได้โปรดพูดความจริงให้ฉันได้ยินว่ารักเขาจริงก่อนที่จะไปฉันได้ซึ้งได้ทราบอีกครั้งตอบมาฉันจะไปไม่ขวางทางใครไม่แค้นในใจเธอคิดยังไงจะมีอะไรกับเขาหรือยังถ้ามีฉันคงต้องขอให้เธอและเขาโชคดีรักกันจริงเอาไว้พรุ่งนี้พรุ่งนี้บอกเขา บอกไปเล่าความจริงกับเรื่องของเราว่าเธอนั้นสิ้นรักฉัน หมดห่วงแล้ว
และนี่คือพี่ตั๊กลีลา
ขอบคุณค่ะ
โอ้โห
ช่วงหน้ามาลุ้นกันว่ารอบนี้น้องแตงโมจะทำคะแนนไปได้เท่าไหร่ จะหมดห่วงเหมือนกับชื่อเพลงได้หรือไม่ ห้ามพลาดครับ